สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto car Bike ช่องที่รวมทุกเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดรีวิวฟีเจอร์เด็ดๆ หรือข่าวสารในวงการยานยนต์ใครที่ชอบรถต้องไม่พลาดกับช่องของเราเลยครับ วันนี้เรามีรถเล็กรุ่นใหม่ที่น่าสนใจมาแนะนำกัน นั่นก็คือ Kia Picanto GT รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถแฮชแบ็กขนาดเล็กที่อัดแน่นด้วยความสปอร์ต เทคโนโลยีและความประหยัดเหมาะสุดๆสำหรับใช้งานในเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับใครที่กำลังมองหารถคันแรก หรือรถที่คล่องตัวในการขับขี่ทุกวัน เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Kia Picanto GT สองพันยี่สิบหก มากับรูปลักษณ์ใหม่ที่ทันสมัยกว่าเดิม ไฟหน้าแบบเลดแนวตั้งทรงตัว L ที่เป็นเอกลักษณ์ใหม่ของเกียผสมผสานกับแถบโครเมียมบริเวณฝากระโปรงหน้าทำให้รถดูพรีเมียมยิ่งขึ้น กระจังหน้าทรง Tiger Nose ยังคงเอกลักษณ์ของแบรนด์ไว้อย่างชัดเจน ด้านล่างเป็นกันชนหน้าทรงสปอร์ตพร้อมช่องดักลมขนาดใหญ่ เสริมความโฉบเฉี่ยวและลุคสปอร์ต ล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วลายใหม่ก็มีความทันสมัยลงตัวกับตัวรถ ส่วนด้านข้างตัวรถเน้นเส้นสายที่คมชัดและไหลลื่น มือจับประตูและกระจกมองข้างตกแต่งด้วยสีดำแบบ piano black เพิ่มความหรูหราท่ามกลางความสปอร์ต มาดูที่ด้านท้ายของรถกันบ้างครับ ไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่มาในแนวนอนที่เชื่อมไฟสองฝั่งเข้าหากันด้วยแถบไฟกลาง ดูกว้างขึ้นและล้ำสมัยมากกันชนท้ายมีดีไซน์แบบสปอร์ตพร้อมแผง diffuser สีดำด้าน เสริมด้วยปลายท่อไอเสียแบบโครเมียมซ่อนอยู่ด้านล่าง เป็นดีไซน์ที่ดูเรียบร้อยแต่ยังคงความเท่ ต่อกันที่ห้องโดยสาร Kia Picanto GT สองพันยี่สิบหก ภายในตกแต่งด้วยโทนสีดำพร้อมเดินตะเข็บด้ายสีแดงตามจุดต่างๆ เช่นเบาะนั่งพวงมาลัยและแผงประตูทำให้รู้สึกสปอร์ตตั้งแต่เปิดประตูเข้ามา เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุหนังคุณภาพสูง รองรับสรีระได้ดีทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร พวงมาลัยเป็นแบบ D-shape พร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันใช้งานง่าย และจับถนัดมือหน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาด แปด นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่าย ระบบแอร์เป็นแบบดิจิทัลควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ และยังมีช่อง ยู เอส บี ทั้งด้านหน้าและด้านหลังรองรับการใช้งานของผู้โดยสารทุกที่นั่ง ในด้านอุปกรณ์อำนวยความสะดวกและความปลอดภัย Kia Picanto GT สองพันยี่สิบหก ถือว่าให้มาเกินตัวระบบความปลอดภัยหลักๆ มีครบถ้วนเช่นกล้องมองหลัง ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนโดยไม่ตั้งใจ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว อี เอส พี ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส และถุงลมนิรภัย หก จุดรวมถึงระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ถือว่าเป็นรถเล็กที่ให้ระบบความปลอดภัยไม่แพ้รถขนาดใหญ่เลยทีเดียวครับ ด้านขุมพลัง Kia Picanto GT สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ สาม สูบให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อย แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีด หรือเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด ในบางรุ่นการตอบสนองของเครื่องยนต์ทำได้ดีเยี่ยม โดยเฉพาะในการขับขี่ในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว อัตราเร่งถือว่าเพียงพอสำหรับรถขนาดนี้ และยังประหยัดน้ำมันมากกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าตอบโจทย์สำหรับการใช้งานในยุคที่ราคาน้ำมันสูงแบบนี้ เรื่องช่วงล่างก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจเกียเซตช่วงล่างให้เหมาะกับการขับในเมืองโดยเฉพาะ แต่ก็ยังให้ความมั่นคงเมื่อขับบนถนนทางไกล การเข้าโค้งมีความนิ่งไม่โคลงตัวรถมีน้ำหนักพอเหมาะไม่เบาเกินไปจนรู้สึกไม่มั่นใจ สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย Kia Picanto GT สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจจะแตะประมาณ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาททั้งนี้ขึ้นอยู่กับออปชันและรุ่นย่อยที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้ในตลาดรถเล็กของไทย เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้กลับมาทั้งในเรื่องดีไซน์ ฟีเจอร์ และเทคโนโลยี ใครที่กำลังมองหารถคันเล็กๆสำหรับใช้งานในเมือง หรือกำลังเลือกหารถคันแรกที่ตอบโจทย์เรื่องความปลอดภัย ความคุ้มค่าและการใช้งานที่หลากหลาย Kia Picanto GT สองพันยี่สิบหก เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในปีนี้ครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบวิดีโอแนวนี้กดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Car Bike ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรถรุ่นใหม่รีวิวเด็ดๆ และข่าวสารยานยนต์ทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ